กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เวลา บ่ายโมงครับ เวทีของเราตอนนี้ บรรยากาศนี่ครับ เวทีพร้อมแล้วครับ เวทีเสร็จแล้ว ก็รอ ช่วง เย็นๆจักหน่อยครับก็น่าจะ ขึ้นระบบไฟก็น่าจะขึ้นครับ ก็อยู่นี่ก็ทุกคน ปลอดภัยดีครับ หลังจากที่เกิดเหตุ บ่คาดคิดเกิดขึ้นครับ เป็นไป น่าจะทั่วประเทศครับ มีแผ่นดินไหวถึง เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์ครับ อยู่นี่ก็แล่นลงกันแทบบ่ทันครับ เพราะว่ารู้สึกเวทีจะ สั่นไปเบิดสะเทือนไปเบิดเลยครับ แล่นลงแตกตื่นเบิดครับ เพราะว่าบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อ ก็ ทาง พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่ครับ ก็คอมเมนต์มาเว้าให้กันฟังได้เด้อครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ ก็ได้ยินข่าว จากทางจตุจักรว่ามีตึกที่สร้างบ่ทันเสร็จถล่มลงมาครับ ทุกคนที่อยู่ก็ตกใจเบิดเลยครับจนได้แล่นลงมา บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นครับ นึกว่า ตอนแรกนึกว่าเอ้าลมพัดบ่คือแรงแท้บอลก็อยู่เทิงรถบัสเนาะ สะเทือนไปเบิดเลยโยกไปเบิดเลย นึกว่าลมพัด ลมหยังคือแรงแท้ซั้นเดะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะปกติแล้วครับ ก็ทำงานกันปกติแล้ว ก็ทีมงานทุกแผนกก็ตอนนี้ก็ เร่งเริ่มเร่งเร่งมือให้แล้วแต่วันครับ มื้อนี้ บอลยังบ่รู้ราคาบัตรนะครับพี่น้อง แต่ก็ เวลา เวลาเลิกก็น่าจะประมาณตีหนึ่งครึ่งครับ อยู่หน้าสนาม ธูปะเตมีย์ครับพี่น้องถ้าอยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจครับ ก่อนเราจะเดินทางกลับภาคอีสานครับพี่น้อง พอจะลงกลับมาใหม่ก็ประมาณ ต้นเดือนครับ ประมาณวันที่สี่ที่ห้าถ้าจำบ่ผิดนะครับ ก็ค่อยกลับลงมาทัวร์กทมอีกรอบ พื้นที่ดีเลยครับ กว้างขวางครับ นี่ครับ เอารถก็เอาเข้าไปจอดด้านในครับ ฝั่งพู้นเลยครับ ส่วนรถบัสจอดอยู่ด้านหลังครับ ฝั่งพู้น หลังจากที่มื้อเช้า ช่วงเช้าเช้าช่วง มีฝนตกลงมา ตอนนี้ก็แดดออกแล้วครับ อากาศร้อนแล้ว ก็เตรียมพร้อมครับ ตอนนี้ ปลาได้ยินฮอแท็กซี่เพิ่นว่าแผ่นดินไหว <laughs> จนรถเพิ่นยางรั่วขี่เข้ามา บรรยากาศดีเลยครับ พื้นที่กว้างขวาง มาส่งทีมงานสาวน้อยกลับภาคอีสานครับ ก่อนที่จะมาเจอกันใหม่กับต้นเดือนหน้าครับ สุดยอดครับเวทีเรากลับสู่เป็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อม มื้อแลงนี้ได้มาชมกันแต่วันครับก็ตอนนี้ก็รอ อากาศเย็นเย็นแหน่จักหน่อย แดดร่มๆจักหน่อยครับ ก็ทีมไฟก็น่าจะเข้ามาครับ ทีมจอก็ยังเหลือแต่ด้านหลังครับ นิดหน่อย แล้วไว ก่อนที่มื้ออื่นเราจะกลับเดินทางกลับโคราชครับ มื้ออื่นเราเล่นอยู่ตลาดเทิดไทย โคราช อากาศร้อนพี่น้องบ่มีหม้องอยู่ ลูกๆก็เริ่มเข้าสู่ใต้เวทีครับ พอมีร่ม ร่มไม้ร่มไหลแหน่ครับ ตอนนี้ก็พากันพักผ่อนบางส่วน บางทีมก็พักผ่อนครับ เอาแรง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ